สวัสดีครับ ผมโกโก้มิวสิกนะครับ วันนี้ผมจะ มารีวิวของที่ผมใช้ทำงานนะครับ ก็ เวลาไปงานหรือรีวิวสินค้า ผมก็จะใช้ของเซตนี้ทำงานนะครับ ที่ผมเลือกใช้เซตนี้ก็ ง่ายดีครับ เบาประหยัดเนื้อที่ผมทำงานคนเดียวได้ กระเป๋าก็เล็กแค่นี้ครับ ผมสามารถไปทั่วประเทศได้แล้วกระเป๋าใบแค่เนี้ย ใส่ได้ไปหมดแล้ว แล้วกล้องที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นโซนี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ ที่ผมเลือกใช้ทำงานนะครับหนึ่งนะครับ ราคาถูกครับ หนึ่งเลยราคาผมพอสู้ได้เลยนะครับ ตัวนี้สบายๆเลย อีกอย่างหนึ่งถ่ายรูปดีด้วยทำงานง่ายไว แบบครบวงจรนะครับ เป็นกล้องคอมแพคที่คุ้มค่ามากเลยนะณตอนนี้นะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมชอบถือถ่ายนี่กิฟ อันนี้ก็ ดีนะครับ แทบจะไม่ต้องต่อสายเลยนะครับ เซ็ตผมนี่ไม่ต้องต่อสายอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นระบบของโซนี่หมดเลยนะครับ ไมค์ผมก็เลือกโซนี่นะครับ คือไอตัวเนี้ยที่ผมเลือกใช้อ่ะเพราะว่า มันอ่ะ ตัวเนี้ยมันเสียบกับกล้องมันก็เป็นไมค์ได้ตัวหนึ่งอ่ะสามารถเปิดได้สองระบบนะ เป็นสองระบบนะ เป็นตัวรับเสียงก็ได้นะเนี่ย อันนี้ก็ที่ผมใช้อยู่เนี่ย พูดอยู่เนี่ย เนี่ยผมก็ได้ใช้อันเนี้ยอยู่เนี่ย ตอนเนี้ย เสียงก็ดีนะเพื่อนๆไม่หลุดนะ ก็4,000กว่าบาทตัวเนี้ยก็ เสียบเข้าไปเลย มันก็เชื่อมต่ออัตโนมัติ ผมไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย ก็ง่ายๆนะครับ ที่ผมเลือกกล้องคอมแพค ผมว่าผมไม่ไปต่อแล้วนะกล้องอ่ะ ผมพอใช้งานได้สัก 4-5 ปีเลยนะตัวเนี้ย ถ้ายัง มีตัวใหม่ออกมาผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะ ผมก็ใช้ขายของผมไปอ่ะสะดวกง่ายดีอ่ะกับกล้อง ZV-1 ขนาดมีตัวทูออกมานะ ผมยังไม่ สนใจนะตอนเนี้ย ผมพอกับแค่นี้พอแล้ว เพราะว่าเราจะซื้อของเกินความจำเป็นเรามันก็ เสียดายเงินนะเนาะครับ ช่วงนี้เงินก็หายากใช่ไหมครับ ก็ต้องซื้ออะไรที่มันคุ้มค่าที่สุดแหละ ครับ ฝากขอไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ